เพิ่มพูนพร้อมไหมทุกคนจะร้อง Happy Birthday ให้เราอ่ะเพิ่มพูนเชิญด้านหน้าเลยครับ มาดูกันนะคะว่าเพิ่มพูนจะมีอะไรมาเสิร์ฟในระหว่างที่ Happy Birthday หรือเปล่า มา ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you เร็วขึ้นไป Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you แล้วอีก Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday, Happy birthday พร้อมกันค่ะ Happy birthday to you เย้
สองมือกราบลงไม่ใช่
มีความสุขมากๆเนาะเป็นเด็กดีนะคะเต้นเก่งไปเลยอุ้ยรอบทิศเลยตายแล้วลูกตายแล้วลูกตายแล้วลูก
สี่ทิศไปเลยลูก
สี่ทิศไปเลย โอ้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 ข้างบนข้างบนด้วยข้างบนรอบทิศเลยลูกยังไงข้างบน เออเออเออนี่นี่เก่งมากโอเคอ่ะขอเสียงปรบมือให้น้องๆทั้ง3คนด้วยค่ะ